สวัสดีครับเพื่อนๆมา เราจะพาเพื่อนๆมาดูการเทดินของรถดั้มครับ ใส่มาแล้วก็ต้องเอามาเทครับโอ้โหดูทางขึ้นนะฮะนี่ครับ สมบุกสมบันกันหน่อยครับวันนี้ฮะ ที่เทก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ใกล้ๆไม่ไกล คันนี้รถน้องเป้ยครับนิสสันฟรอนเทีย ลุยเลย อืม ทางก็ค่อนข้างที่จะหนืดๆหน่อยครับเนื่องจากเมื่อวานฝนตกครับ ว้าว เบาเบาถอยยาวไม่ได้ครับเดี๋ยวจมครับพอ ถอยยาวไม่ได้ นี่มีรถไถมินิด้วยครับ คันเล็กน่ารักจัง ดั้มเลยครับดั้มเลย ถ้ามีหินก้อนใหญ่ก็จะดั้มลำบากหน่อยนะครับ ถ้ารถคันไหนที่เสากระบะสูงก็จะดีหน่อย ถ้าเสากระบะต่ำก็จะแย่หน่อยครับหินอาจจะคาได้ นี่ครับโอ้โห รถไถเล็กครับ คันจิ๋วแบบมินิเลยครับน่ารักมาก เอออ่ะเบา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 ตกใจหมดเลยครับโอ้โห เอาเรามาชมกันต่อครับโตโยต้าฮีโร่ครับรถน้องเพียรครับ ฮึบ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  โอ้โหใส่กันเต็มกล่องครับวันนี้ครับ วิ่งงานกันใกล้ๆครับเทดินกันแบบสบายๆ แต่อย่าถอยเกินนะครับถอยเกินไม่ได้ครับมีโอกาสติดนะฮะ โอ้โห จะมีหินดานด้วยครับดูสิ โตโยต้าฮีโร่ ว้าวว้าวว้าวพอเสร็จแล้วก็ดั้มเลย เฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบฮึบ โอ้โหยกดั้มสบายครับ เอาละครับ รถน้องเพียรนี่เสากระบะเขาจะต่ำนิดนึงนะครับ ถ้ามีหินก้อนใหญ่ๆก็จะเทลำบากเพราะว่า หินก้อนใหญ่นั้นจะติดนะครับ ติดฝาท้าย ถ้าหินก้อนไม่ใหญ่เกินก็สบายครับ เสร็จแล้วไปเอามากันต่อเลย รถไถเล็กมีหน้าที่ดันก็ดันอย่างเดียวเลยครับ มาครับโตโยต้าโฟวิน มาเลยมาเลยยาวมาเลย สำหรับโฟวินไม่กลัวอยู่แล้ว หม้อเสียงวีดเลยครับ คันนี้ท่อเสียงวีดเลย ปื๊ด ถอยเลยถอยเลยยาวเลยครับยาวเลยยาวเลยครับยาวเลยยาวเลย เอาเบาครับเบาครับเบาเบาเบา เอาดำเลย ดำเลยครับดำเลยฮึบฮึบฮึบ ค่อยๆเทกันไปเรื่อยๆครับเทกันไปเรื่อยๆ สบายครับ แหมเสียงสุดยอดเลยครับคันนี้ฮะนี่ครับโอ้โอ้โห เอาตามมาด้วยนิสสันฟรอนเทียครับ ใส่เกียร์ slow แล้วก็ถอยหลังเลยครับโอ้ โห มีแต่หินด้วยครับวันนี้ฮะ หินปนมาด้วยครับ นิสสันฟรอนเทีย เอาเบาครับเบา ยกเลยฮืดโอ้โหคันนี้ยกเร็วมากครับ ต้องทำเวลากันหน่อยครับวันนี้ครับ เอาเรียบร้อยครับ นี่ แหมคันนี้ยังใหม่อยู่เลยครับ สวยงามครับยังใหม่อยู่ครับ มาครับน้องบอลครับ นิสสันเช่นเดียวกัน นิสสันบิ๊กเอ็ม เอายาวมาเลยครับยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลยยาวเลย เทกันทั้งวันครับเฮ้ยเบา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  เบาเบาเบาพอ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  ยกเลยครับฟืด ก็เทกันไปเรื่อยๆครับ วิ่งไกลๆวิ่งกันทั้งวันครับ ฝากทีมงานตัวช้างข้ามด้วยนะครับ ใครสนใจที่อยากจะ ขุดสระขุดบอ ถมที่ ไถที่ได้หมดเลยครับ ทีมงานตัวช้างข้ามจัดให้ครับ <laughs> สุดยอด